ก็ สวัสดีครับผมวันนี้ ก็บ่มีหยังนะครับคลิปนี้ ก็สิมาพาชมนะครับเครื่องเสียงตู้เสียงกลางของผมนะครับ อันนี้ผมก็ ซีลตู้ เก็บไว้แล้วเด้อครับอันนี้ซีลถ้าเก็บไว้นะครับ เพราะว่าก่อนนั้นคือบ่ได้ซีลถุงพลาสติกไว้แบบนี้นะครับ ย่านปลวกมันเจาะครับก็เลยเอาลงมาซีลไว้นะครับ ซีลไว้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวได้ตู้ซับครับผม12นิ้ว แล้วก็15นิ้วครับผม15แล้วก็10นิ้วครับ อันนี้10นิ้วครับ อันนี้เป็นตู้10นิ้วตู้เปิดครับ อันนี้15นิ้ว15นิ้วก็บ่ทันได้ซีลนะครับ แต่เอาผ้ายัดไว้ครับ เอาผ้ายัดหูมันไว้อยู่15นิ้ว เดี๋ยวเอาไปซีลทีหลังครับตัวนี้15นิ้ว อันนี้10นิ้วก็สิซีลครับผม บ่ซีลบ่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นไม้ MDF นะครับ ปลวกมันเจาะง่าย อันนี้เป็นตู้เสียงกลาง8นิ้วนะครับ เป็นแบรนด์ของ NP ครับผมสเปคเท่าใด จำบ่ได้นะครับผม ซื้อมาโดนแล้วนะครับอันนี้ เป็นดอก8นิ้วนะครับ โค้งปั๊มนะครับแบรนด์ NP แหลมเป็นของแบรนด์ Hurricane นะครับ นี่ครับ Hurricane 8นิ้วแบรนด์ NP แล้วก็คาปาแม็กเวลครับ อันนี้นะครับผมเอามาสาดไฟไว้นะครับ ผมบ่ได้ใช้ บ่ได้สาดไฟมาประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ผมมาวัดโวลต์เบิ่งครับ โวลต์มันเหลือ12กว่าโวลต์ครับ ประมาณ 12.4.5 ครับผม ไฟยังเหลือ หลายครับถือว่าโอเคครับผมตัวนี้ คาปาแม็กวิลนะครับ ซื้อมาจากเพจ นาบอมครับผมเพจสารแหน่จังหวะครับ ได้มาในราคา1,000 กว่าบาทครับผม ประมาณ 1,200 1,300 ครับ รวมส่ง ก็ถือว่าโอเคครับผม ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมได้เอามาชาร์จไว้ตัวนี้ครับ ชาร์จไว้ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับผม โวลต์บ่ต่ำกว่า11 12ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับถือว่าโอเคเลยครับผม หาบ่ได้ใช้ นาน เป็นเดือนครับแนะนำว่า ควรเอามาชาร์จไว้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็เอามาชาร์จไว้เรื่อยๆนะครับ 4-5 เดือนกลับบ้านจังซี่ผมก็เอามาชาร์จนะครับ ครับป้า ถ้าบ่ชาร์จบ่ได้ครับผม เดี๋ยวมันสิมีปัญหาทีหลังนะครับ ปัญหาไฟแบตมานี่หาสวิตช์ชิ่งชาร์จยากแฮงครับผม ถ้าสวิตช์ชิ่งบ่มีระบบช็อตตัดนี่คือพังแน่นอนครับผม ก็เลยต้องชาร์จไว้เรื่อยๆครับผม คาปาแม็กเวล เอาใจยากครับผม คาปาตัวนี้ อันนี้ 12 นิ้วตู้เปิดครับ เดี๋ยวจะซีลหน่อยครับ นี่ครับผม ตัวซีล พลาสติกห่ออาหารครับ เขาเรียก กล่อง 19 บาทครับ บ่แพง ไปหาซื้อได้ครับ ร้านค้าทั่วไป โอเคครับผม คลิปนี้